มีอะไรหรือเปล่า นี่มันดึกแล้วอ่ะ ค่อยคุยกันพรุ่งนี้นะ
เฮ้ยไม่ฟ้าเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว พอดีน้องมาดื่มด้วยที่ห้องอ่ะ คืนนี้จะนอนค้างที่นี่ ค่อยคุยกันนะ ไป
ไม่ต้อง ไปด้วยกันทั้งหมดนี่แหละ พ่อมีเรื่องจะคุยกับเธอ
อะไร มีเรื่องอะไร ทำไมต้องมาตามดึกขนาดนี้
ไม่ต้องยุ่งไม่เกี่ยวกับเธอ ไปฟ้าใหญ่พ่อรอนาน
ปล่อยพี่ฟ้านะไม่ไป
อะไรเนี่ย
อากาศเจ็บไหม ไม่ไป เราไม่ไปไหนทั้งนั้น จนกว่าเราจะรู้ว่าพ่อเธอเรียกเราไปทำไม
น้องเธอ น้องเธอไปอาละวาดที่หอกุหลาบ พ่อเราโกรธมากเพราะคิดว่าเธอคอยช่วยเหลือมันอยู่ไง
ช่วยอะไร
ทุกอย่างฟ้า ตอนนี้น้องเธอมันเปิดร้านจนเช่าโกดังขนาดใหญ่ได้แล้วเธอรู้บ้างหรือเปล่า
หรอ มันใหญ่ขนาดไหนหรอ มันใหญ่พอที่เถากลับจะต้องกลัวเลยใช่ไหม
แล้วมันใช่เวลามายอกย้อนไหมฟ้า ฟ้าตอนนี้พ่อกำลังโมโหมากพ่อส่งชาญมารอแล้วไปกันทั้งหมดนี่แหละถ้าอากาศไปด้วยเธอจะปลอดภัยขึ้นนะฟ้า ไป
ปล่อยนะปล่อย
ไม่ได้
ปล่อย
ใครก็เอาพี่กูไปไม่ได้ เขาไม่ได้ทำอะไรเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วย
ใช่ พี่มึงไม่ได้ทำอะไร และพี่มึงก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลย แต่ที่พี่มึงต้องมาเดือดร้อนแบบนี้มันเป็นเพราะมึง ถ้ามึงไม่ไปอาละวาดที่บ้านกู พ่อกูไม่มีทางยุ่งกับฟ้า และที่พี่มึงต้องเจ๊งแบบเนี้ยมันเป็นเพราะมึง
คำว่าขายถูกของมึงต่างหากที่ทำให้พี่กูเจ๊งอ่ะ ที่เขาไปทำงานที่ไหนไม่ได้แล้วต้องกลับไปทำงานกับมึงอ่ะมันก็เพราะมึงไง แล้วมันก็เพราะพ่อมึงเว้ย พ่อมึงอ่ะไม่เคยปล่อยให้มึงรับผิดชอบอะไรในสิ่งที่มึงทำเลยไม่เคยเลย กูตัดนิ้วมึงกูก็เข้าคุกกูหมดอนาคตกูต้องเริ่มใหม่ แล้วมึงอ่ะ อีกนานปะ อีกนานไหมที่มึงจะหลบหลังพ่อแล้วปล่อยให้เขาทำร้ายคนอื่นอีกกี่คนวะ
เดี๋ยวก่อนนะ มึงอย่าบอกกูนะ มึงสองคน
ถ้าเธอ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD
ไปกับฉัน โปรดอย่าหมดหวังในตัวฉันได้ไหม ทางที่ยังต้องผ่านมันคงไม่นานแสนนานเท่าไรเธอเชื่อไหม โอ้อย่าเพิ่งท้อใจได้หรือเปล่า